สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับยามเช้า 6:29 น.นะครับอังคารที่19กันยายน2566ครับก่อนจะติดตาม ข่าวท่านอ้นครับมาดูเที่ยวบินของท่านนายกรัฐมนตรีก่อนหน่อยนะครับ ตอนนี้ถึงไหนกันแล้ว TG 8832ครับ TG 8832เมื่อคืนท่านนายกออกจาก สุวรรณภูมินี่ก็ 4 โมงเย็นนะครับ 16 นาฬิกาก็ไปถึง กว่าจะออกจาก ฮาเนดะญี่ปุ่นก็เกือบตี 2นะครับตอนนี้นายกออกจากญี่ปุ่นมาแล้ว6ชั่วโมง38นาทีนะครับ ระยะทางอีก 5,098 กิโลนะครับอีก5ชั่วโมง21นาที ก็จะถึงที่จอห์น เอฟ เคนเนดีนะครับจอห์น เอฟ เคนเนดีตอนนี้ก็อยู่ นู่นนะครับเขาเรียกว่า อ่าว阿拉สก้าเหนือนี่นะครับจะบิน ตัดเข้าทาง阿拉สก้าด้านบนนะครับ แล้วก็ นี่ครับจุดหมายปลายทางก็ เนี่ยต้องบินเข้ามาในประเทศผ่านเข้าไปในแคนาดานะครับ แล้วก็มาลงที่ JFK สนามบินจอห์น เอฟ เคนเนดีที่นิวยอร์กครับ โอ้ใช้ความสูง 39,000 ฟีตนะครับ นี่ฮะใครใช้แอป Flightradar 24ก็สามารถติดตามได้นะครับ สามารถติดตามได้ครับผม อันนี้ก็จะทำให้เราสนุกมากขึ้นแล้วก็ได้ความรู้นะครับ Flightradar 24นี่ฮะ มันจะมี route เห็นไหมฮะเราจะมี route เส้นทางจากโตเกียว หรือจะกด follow ตามไปเลยก็ได้นะครับเที่ยวบินนี้ นายกก็จะไปถึงตามเวลา ท้องถิ่นก็คือประมาณเกือบตี 1แหละครับ เครื่องบินของการบินไทย8832นะครับ นี่ครับ โอ้โหดูที่เห็นจุดๆๆๆเหลืองๆนี่ก็คือเที่ยวบิน ที่บินอยู่บนฟ้าตอนนี้นะครับ ถ้าทั่วโลกนี้ก็เป็นหมื่นลำนะครับ ผมเคยติดตามดูสัก 8,000 ลำ 9,000 ลำ เนี่ยครับที่บินอยู่ในขณะนี้นะครับ เอาละครับเรามาติดตามข่าวท่านอ้นใน Twitter กันดีกว่าครับผม ซึ่งก็เป็นข่าวที่เข้มข้นมากอยากจะ เชิญชวน ติดตามกันนะครับนี่ฮะ search ด้วยคำว่าอ้นนะครับนี่ฮะนี่ก็เป็นอันหนึ่งที่ผม เห็นแล้วก็โอ้โหน่าจะเป็น ข่าวใหญ่เลยนะ Royalist Marketplace ตลาดหลวงครับ ท่านอ้น วชิรเรศ วัชเรศรวิวัชรวงศ์นะครับ อาจารย์ประวินเขียนหรืออ้นนะ เยี่ยมชมนิทรรศการเหยื่อ11มาตรา112ที่มหาวิทยาลัย Columbia กรุงนิวยอร์ก พร้อมกันนี้ได้สนทนากับอาจารย์ประวินว่าด้วยปัญหา112 ในประเทศไทยนะครับในไทย ซึ่งตอนนี้ มหาลัยโคลัมเบียนี่อยู่ที่นิวยอร์กนะครับแฟนรายการผมเคยไปเที่ยวเหมือนกัน รถไฟฟ้าสายสีแดง116อ่ะ โอ้มหาลัยโคลัมเบีย คณะนายกเศรษฐาก็ไปถึงนิวยอร์กพอดีเลยในช่วงนี้ อ่ะไปฟังเสียงหน่อยครับ แต่ไม่ได้ยินว่าคุยอะไรกันบ้างนะครับ ไม่ได้ยินว่าคุยอะไรกันบ้าง คลิปนี้ ถูกโพสต์เมื่อ 5:23 น.นะครับหรือประมาณ1ชั่วโมงที่แล้วนะครับของวันนี้ มีคนก็มาเม้นบอกใจกว้างอยู่นะมาตรา112ใช้ในไทยแต่ต้องจัดที่อเมริกาไปจัดที่ UN เลยประมาณนั้นนะครับ นี่ฮะ น่าสนใจนะครับ แล้วสำหรับคนที่คิดถึงท่านอ้นนะครับ ก็มีข่าวของท่าน ที่เกี่ยวกับ VOA เหมือนกัน ท่านอ้นเดี๋ยวจะใช้คำว่าท่านอ้นดีกว่า ของ Voice of America นะครับนี่เมื่อ2วันก่อนนี่ครับนี่ เมื่อ2วันก่อน VOA Voice of America วันที่16นะครับ เขาบอกว่า จับกระแสชาวไทยในอเมริกา ปลื้มท่านอ้นเดินสาย ชุมชนทั่วสหรัฐ คุณวัชเรศร วิวัชรวงศ์หรือท่านอ้นเป็นที่รู้จักคุ้นเคยกับ ชุมชนชาวไทยในสหรัฐอเมริกามาหลายปี ผ่านการร่วมกิจกรรมกับชาวไทยในหลายเมืองทั่วสหรัฐอย่างเป็นกันเองสร้างความประทับใจ ให้กับคนไทยต่างแดนไม่น้อย ดูคลิปไหนดีกว่าครับ
แบบว่าแกเข้า
ขอบคุณ Voice of America นะครับ
ท่านบอกว่าเพิ่งได้กินไข่เจียวอร่อยมากเลยครับแกบอกพี่ว่าอย่างนี้พี่รู้สึกว่าดีใจอะที่ แบบว่าพี่เป็นสามัญชนที่ได้ทำอาหารให้ท่านทานไง
อุบลวงจินดาแม่ครัวร้านอาหารไทย The Silver Lake House ในนครลอสแอนเจลิส ยังจำได้ดีถึงความประทับใจที่ได้มีโอกาสทำเมนูไข่เจียว ให้กับคุณวัชเรศรวิวัชรวงศ์หรือท่านอ้น โอรสคนที่สองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ในโอกาสที่เดินทางมาพบปะชาวชุมชนไทยในรัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อหลายปีก่อน
แกไม่ถือตัวแล้วถ่ายรูปไปยืนคู่กันอย่างนี้พี่จะนั่งแกเลยว่ายืนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราปลาบปลื้มในตัวแกแบบว่าแกเข้าถึงประชาชนไง
วันที่ท่านมาเนี่ยท่านก็มานั่งอยู่แล้ว ผมก็ไปส่ง ส่งอาหารข้างนอกนะฮะเข้าเข้าออกออกแล้วผมก็เดินเข้ามาใช่ไหมแล้วแต่คนที่นั่งหันหน้าไปหาผมเนี่ยเขารู้จักผมอะรู้จักกันหลายคนเขาก็ยกมือไหว้อะผมก็ยกมือไหว้ตอบแล้วท่านก็หันมายกมือไหว้ผมผมตกใจมากตอนนั้นนะฮะตอนนั้นผมตกใจมากโอ้โหนี่ท่านอ้น
ก็มาเจอท่านที่นี่แหละ ก็รู้แต่ว่าท่านมาอยู่นี่ พอมาเจออีกทีโอ้โหท่าน <laughs> หนุ่มใหญ่หล่อด้วย แล้วก็มาเจอกับเราที่นี่ ก็ดีไปอย่างแล้วดีได้รื้อฟื้นความทรงจำ
รู้สึกตื้นตันใจจริงๆนะฮะเห็นรอยยิ้มของทุกท่าน
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาคุณวัชเรศรมักเดินทางปรากฏตัวพบปะชาวชุมชนไทยตามเมืองต่างๆในหลายรัฐทั่วอเมริกาอยู่บ่อยครั้ง ส่วนใหญ่จะเป็นภารกิจการประชาสัมพันธ์และระดมทุนโครงการกองทุนการศึกษาไทย Heritage Scholarship Fund หรือทุนมรดกไทยที่ท่านอ้นเป็นผู้ก่อตั้งเพื่อมุ่งช่วยเหลือด้านทุนการศึกษาให้นักเรียนเชื้อสายไทยในต่างแดน
วันนี้ก็จะสมทบกองทุนท่านชายด้วยจำนวน
รวมไปถึงการร่วมกิจกรรมทางพุทธศาสนาและพบปะชุมชนไทยที่วัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหารเมืองซานแวเล่เมื่อเดือนพฤษภาคมค.ศ. 2021 ที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นหนึ่งในโอกาสที่คุณวัชเรศรได้สานต่อภารกิจของโครงการท่ามกลางชาวชุมชนไทยในรัฐแคลิฟอร์เนียที่รอคอยพบปะด้วยความประทับใจ
เป็นวันที่มีความสุขจริงๆนะฮะ
ต่างคนก็อยู่ในวัดก็ ดีใจอ่ะว่าจะได้เห็นตัวจริงท่านว่างั้นอ่ะนิสัยดีเรียบร้อยดีอัธยาศัยดี เข้าได้ทุกคนทุกนั่นนะตอนที่เอาอาหารไปให้ท่านแล้วก็ มีเพื่อนอีกคนนึงบอกว่านี่เป็นตัวแทนที่วัดนะแล้วก็บอกโอ้ดีมากๆเลยที่เป็นนั่นที่วัดเนี่ย take care วัด พุทธศาสนาของเรานี่โอ้ยดีมากๆเลย
ท่านใส่ใจแบบรายละเอียดทุกๆคนที่มาในงานอย่างงู้นอย่างนี้มาทำพิธีจากเสร็จจากพิธีโน่นพิธีนี่ก็อัญเชิญท่านให้ไป ให้ท่านไปปลูกต้นโพอย่างที่เห็นนะที่มีน้ำพุเนี่ยแล้วท่านก็ไม่ถือตัวไม่ถือองค์อะไรของท่านเลยแบบท่านสบายสบายแบบคนธรรมดาใครเห็นใครเข้าใกล้ก็เห็นท่านใครก็รักใคร่นะบุญบารมีท่านคงจะเยอะ
การเดินทางกลับไปเยือนเมืองไทยของท่านอ้นวัชเรศรเป็นครั้งแรกในรอบ 27 ปีเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานอกจากได้รับความสนใจจากคนไทยและสื่อมวลชนหลายสำนักในเมืองไทยแล้วชาวไทยในลอสแอนเจลิสจำนวนไม่น้อยก็ได้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด
พี่รู้สึกว่าพี่ตื่นเต้นทั้งแบบว่าพี่มาอยู่สหรัฐพี่ก็ไม่เคยกลับประเทศไทยสักทีเนาะแต่แกมาอยู่ที่นี่27 ปีแกกลับนี่ความรู้สึกมันจะยังไงล่ะทั้งปลื้มทั้งดีใจทั้งอะไรมันมาหมดไง
ฟังแล้วขนลุกอ่ะขนลุกคือแบบคือขนลุกนี่ไม่ใช่ว่ากลัวไม่ใช่อะไรครับมีความดีใจว่าท่านจะได้กลับสู่เหย้าที่ท่านจากบ้านมานานอะไรประมาณเนี้ยนะพูดแล้วน้ำตาจะไหลเพราะว่าดีใจกับท่านด้วย พวกเราก็ปลาบปลื้มแล้วก็ยินดีแล้วก็เป็นบุญของพวกเราด้วยนะที่แบบอยู่ดีๆท่านก็ เดินก็มาหาเราเนี่ยถ้าเป็นคนอีสานก็จะแบบโอ๊ยแต่เป็นเฮาเหมือน มีบุญญาวาสนาหลายเนาะ เฮานั่งอยู่พี่เพิ่นก็ย่างมาหาให้เฮาเนี่ยไปไหว้ไปกราบอะไรประมาณนี้แหละ
เป็นนิมิตหมายที่ดีนะของคนไทยผมว่านะ ก็ท่านก็เป็น เขาจะเรียกไงฮะเขาเรียกว่าท่านเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ของท่านเถอะนะ ก็ถือว่าท่านได้กลับ บ้านเกิดเมืองนอนของท่าน นะฮะแม้ว่าท่านจะอยู่ที่นี่มานานแล้วอยู่มีความเคยชินกับที่นี่ แต่ท่านก็ได้กลับไปสัมผัสไปดู ได้เห็นบ้านเมือง20 กว่าปีที่ผ่านมาเป็นยังไง
คุณวัชเรศร วิวัชรวงศ์หรือท่านอ้น โอรสคนที่สองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งยังดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ปัจจุบันทำงานเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมาย ให้บริษัทเอกชนในสหรัฐ และพำนักอาศัยในนครนิวยอร์กมานับ10 ปี ขณะเดียวกันก็มีความใกล้ชิดกับชุมชนไทยในอเมริกา โดยภารกิจที่จะสานต่อโครงการกองทุนมรดกไทย ที่ริเริ่มมาตั้งแต่ปีค.ศ. 2017 ให้ดำเนินต่อไป สุภกิจ ภัทรธีรานนท์ Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานจากรัฐแคลิฟอร์เนีย
ขอบคุณ Voice of America มากนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับ สวัสดีครับ